ไม่ใช่แค่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ กุ๊กเชื่อว่ามันเทศรวมไปถึงข้าวโพดหวานที่อยู่ตรงหน้ากุ๊กนี้ ก็น่าจะยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของอำเภอเสริงสางได้เป็นอย่างดีค่ะ ว่าปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งามนะคะ ในช่วงนี้เราจะไปติดตามช่วงถามมาต่อไปที่หลายๆคนรอคอย ไปดูกันซิว่าวันนี้มีคำถามอะไรฝากมาค่ะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เชิงใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราทำกันมา เมืองนอกก็ทำมานานแล้วนะครับเมืองไทยก็มีการทำกันมาช่วงหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำที่เขาเรียกว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียก tissue culture นะครับเป็นวิธีการที่เป็นการขยายพันธุ์พืชนะครับแบบที่ ได้พันธุ์เดิมได้เผ่าพันธุ์เดิม หรือได้ ดี เอ็น เอ เดิมนะครับเป็นการขยายพันธุ์โดยเอาเซลล์ของพืชเนี่ยครับ จากเซลล์ ส่วนหนึ่งของพืชเนี่ยไปขยายต่อเป็นหมื่นๆแสนๆเป็นล้านล้านต้นนะครับโดยมีลักษณะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ วันนี้เรามีพืชอยู่ต้นหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีพืชอยู่พันหนึ่งซึ่งสามารถที่จะ เจริญเติบโตดีป้องกันแมลงได้ป้องกันโรคได้ แล้วไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะนะครับก็ต้องอาศัยวิธีการที่เราเรียกว่าการปั่นตาหรือการทำ tissue culture หรือเรียกว่าการ ทำ ขยายพันธุ์โดยเนื้อเยื่อนะครับซึ่งจะได้จำนวนต้น ที่มากมาย มหาศาลในเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ทุกต้นเนี่ยจะเหมือนกันหมดครับ
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ โดยบริษัทโปรเจกต์ฟิลจำกัด
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดรพรชัยเหลืองอภาพงศ์ค่ะ ที่มาไขข้อข้องใจให้กับเราในช่วงถามมาต่อไปทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำเทคนิคและก็ความรู้ต่างๆนี้ไปปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเองค่ะ มาถึงเรื่องเบาๆปิดท้ายกับข่าวฝากจากท้องถิ่น วันนี้นะคะ ถ้าเผื่อใครนะคะได้ขับรถผ่านจังหวัดลำปางเนี่ยก็ต้องเคยได้แวะบ้างละค่ะ กุ๊กเองยังเคยไปซื้อของฝากอยู่บ่อยๆเลยนะคะ กับกาดทุ่งเกวียน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีของฝากเยอะมาก ทั้งของกินของใช้ของตกแต่ง แหมเล่าเองไม่หมดละค่ะ ไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าใครได้ขับรถสายกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องเคยเห็นป้ายไม้ เขียนด้วยตัวอักษรเลียนแบบล้านนาว่าหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อป กาดทุ่งเกวียนหรือตลาดทุ่งเกวียนนี้นะคะ จะตั้งอยู่ริมทางหลวง สายเชียงใหม่ลำปาง ห่างจากตัวเมืองลำปางไม่ไกลมากนักค่ะ เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งของจังหวัดลำปาง แล้วก็ยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งของกินของฝาก สินค้าพื้นเมือง แล้วก็ยังเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารแปลกนานาชนิดอีกด้วยนะคะ ในอดีตนั้นเคยเป็นร้านขายของป่าค่ะ อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ป่า แย้ แรน เป็นต้น ร้านค้าทั่วไปนั้นก็จะเป็นเพิงเป็นกระต๊อบค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนั้นกลายเป็นแหล่งรวมของฝากจากจังหวัดลำปาง และทางภาคเหนือทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นบ้าน อาหารขึ้นชื่อทางเหนือต่างๆ อย่างเช่นแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม อาหารหมักดอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ อุดมไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นล้านนาค่ะ
ก็เคยมาซื้อพวก เสื้อผ้าให้ลูกมันก็น่ารักดีถูกตังดี
วันนี้ซื้ออะไรไปบ้าง
อ๋อแหนมค่ะ แล้วก็อ่า แคบหมูค่ะ
มีของขายเยอะนะครับเนาะถ้า ขึ้นเหนือไปก็มาแวะนะครับเนาะของเยอะแยะ หลายเจ้า
เสาร์อาทิตย์ก็มีคนคนก็เริ่มมาเที่ยวเพราะช่วงนี้เขาเสร็จทำนาดำนาเสร็จแล้วรอเราจะเกี่ยวข้าวเขาก็มีคนเยอะ
ขอมาแวะตลาดทุ่งเกวียนเนาะค่ะเพราะว่าเป็นของสินค้า แนะนำเป็นแคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะจ๊ะ
อาทิตย์หนึ่งถ้าปกติไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน สมมติว่าผ่านมาทางเหนือนะคะ อยากซื้อของฝากแวะมาทางลำปางตลาดทุ่งเกวียนค่ะ
ตลาดทุ่งเกวียนนั้นนอกจากจะอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดลำปางแล้วนะคะ ยังเป็นจุดพักรถ และก็เป็นจุดที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวทางภาคเหนือ ในการที่จะพักทานอาหารกลางวัน หรือว่าจับจ่ายซื้อของฝากที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาอีกด้วยค่ะจากแคบหมูที่กุ๊กติดอกติดใจแล้วนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งกุ๊กเคยกินรังผึ้งค่ะ ซึ่งที่อื่นเนี่ยไม่เคยเห็นมีเลยนะคะ แต่ที่กาดทุ่งเกวียนเนี่ยเขามีรังผึ้งอร่อยๆให้ได้ลองชิมกันด้วยละค่ะ ถ้าเผื่อใครมีทีเด็ดแบบนี้นะคะ สามารถส่งเรื่องราวมาฝากกับเราได้ เราจะได้แบ่งปันเรื่องราวแบบนี้ให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆได้ติดตามกันนะคะ ส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับบอกข่าวชาวทุ่งได้ใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง หกนาฬิกา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังได้ทั่วลา ยินข้ามทะเลถึงเมริกา ท้องทุ่งไทยเราว่าท้องทุ่งไทยเราเอาดีเกษตร น้ำดีปุ๋ยเด็ด มากเม็ดพ้นมา